ตัวอย่างเต็มท่าแร่นะครับผมแชร์ได้แชร์ไปทุกคน
สถานการณ์ที่ท่าแร่ มีเรื่องไม่ปกติ
โอ้โหเฮียนจับ
ทางเราคิดว่าไม่ใช่อาการของคนวิกลจริตทั่วไป
นี่มันร่างทรงหรือปีศาจ นี่มันเจ้าสัวคณินนี่
ก่อนเหตุการณ์จะเลวร้ายไปมากกว่านี้
โอ้โห
พ่ออยากให้เปาโลไปช่วยพวกเขา
โอ้เจมส์จิเป็นบาทหลวงด้วยนะฮะ ผมว่ารอบนี้ปังแน่นอนสามมงคลฟิล์ม
ท่าแร่เนี่ย เป็นชุมชนคาทอลิกที่มีความเก่าแก่ แต่ชาวบ้านบางส่วน ก็ยังมีความเชื่อเกี่ยวกับการบูชาบวงสรวงผี มาลีกำลังโดนอะไรบางอย่างเข้าสิงอยู่
โอ้โหชื่อหลอนมากมาลี
พ่อคิดว่าต้องเป็นปีศาจแน่ๆ
เจ้ามาเทมแข้งเจ้ามาเทมขา
จะไหวเหรอ
หากผีโตนี่มันเก่งแม่ก็เชี่ยวง่าวนี่แหละฟันคอแม่มันโหลด เป้า มาต่อยไว้
ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระผู้ช่วยเหลือและที่หลบภัยของข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอพึ่งบารมีพระคริสต์
เฮ้ย โอ้ไม่
ผมต้องรู้ให้ได้ว่าปีศาจตัวนี้มันเป็นใคร ก่อนที่มันจะสิงร่างคนทั้งหมู่บ้าน
ผีพวกนี้มันร้ายมากพ่อมั่นใจเหรอว่าจะปราบมันได้
คุณต้องมีศรัทธาในพระเจ้า
พ่อนับถือพระเจ้า แต่โลกของผม นับถือผี
feel แบบร่างทรงนะฮะ
ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระผู้ช่วยเหลือและที่หลบภัยของข้าพเจ้าทั้งหลาย
โอ้โห
ท่านมิคาเอลอัตรทูตสวรรค์ผู้ศักดิ์สิทธิ์และจงเป็นที่คุ้มกันจากเล่ห์กลของปีศาจ
มีความเป็นร่างทรงมีความเป็นศาสนานะฮะโอ้โหพูดถึงความเป็นคาทอลิกผสมพูดผี
แค่เขามีศรัทธาในพระผู้เป็นเจ้าเป็นสิซอยให้เขาหรอก
โอ้โหแล้วก็ยังเป็น visual ของผู้กำกับธี่หยดทุกคน
ในนามของพระบิดา พระบุตรและพระจิต
ที่คุย
ข้าขอสั่งให้เจ้าจงสูญสลายและดับสิ้นไปจากโลกนี้
โอ้โหเฮี้ยนแน่นอนนะฮะ ฉากสุดท้ายนี่นึกว่าผีใหญ่ช่วยท่าแรกนะฮะโอ้ไม่
กูอยากกินอย่างนี้
7 สิงหาคมนะฮะเฮี้ยนจัดทุกคน